สวัสดีครับ ผมโต่งนะครับแฟนเพจแอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะเดี๋ยววันนี้ลงมา วิเคราะห์จุดเข้าทำกำไรของ ตลาด TFEX เนาะของเดือน Z นะครับS50 Z13 เนาะ หลังจากที่ตอนเช้าตลาดเปิดมานะครับก็กระโดดเปิด gap ลงมาเนาะถ้าเกิดเราดูจากสัญญาณของ เทคนิคละ ผมดู time frame ใหญ่นิดนึงนะดู15นาที คือ15นาทีเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเนาะ สิ่งที่ผมเห็นขอดู5นาทีกันนะ5นาทีที่เห็นมันเนี่ยคือลักษณะเหมือน ราคากระโดดเปิด gap มันนะครับ แล้วก็ลักษณะ บริเวณนี้เหมือนจะเป็นการเกิดภาวะ divergence เนาะ วัดเป้าหมายขาลงอะถึงมาเนี่ย ผมลองวัดเป้าหมายขาลงนะ ปึ๊บอ่ะ คิดว่าถึงแล้วกัน อีกนิดเดียวเนาะบวกลบนิดหน่อย นะครับ น่าจะถึงนะถ้าเกิดเราขยับตรงนี้มาราคาต่ำสุด ถึง ประมาณแล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดเราอ่านลักษณะของ Elliott Wave นะครับ ลักษณะลงมาเนี่ย ชุดเนี่ยเป็น wave ที่1นะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอใช้ปากกาก่อน ของเล่นใหม่ปากกามีคุณพี่คนหนึ่งนะเขาโพสต์ไปผมไม่แน่ใจคุณพี่ไหนชื่ออะไรนะครับ ผมรู้สึกมัน work มากๆเลยนะ <laughs> อ่ะมองเห็นตรงนี้เป็นลักษณะของ wave ที่1เนาะ อ่ะ ขึ้นไปพักเป็น wave ที่2นะครับ ลงมายาวเนี่ยเป็น wave ที่3เนาะแล้วก็เกิดลักษณะ sideway ของวันศุกร์นะครับ เนี่ย wave ที่4นะครับแล้วก็ลงมา wave ที่5ลักษณะเปิด gap บริเวณเนี่ยนะครับ เริ่ม art ละ <laughs> เริ่มเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ ลักษณะที่เปิด gap ของบริเวณราคา บริเวณเนี่ยเนาะ เปิด gap ของ wave ที่5เนาะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันเป็นลักษณะของที่เขาเรียกว่า exhaustion gap นะครับ ซึ่งบริเวณเนี้ย ยังไงถ้ามันเป็นลักษณะของ wave ที่5เนี่ยฮะเกิดภาวะ divergence ถูกไหม ราคาต่ำลงแต่ indicator ยกตัวขึ้นนะครับ ยังไงราคาต้องมาปิดบริเวณ gap นี้ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนะครับ ฉะนั้นอ๋อเรารู้ละมันเป็น gap wave ที่5นี่ยังไงราคาต้องมาปิดฉะนั้นหาจังหวะอะไรครับ หาจังหวะ long ไงเพื่อราคามันจะมาปิด gap ไงถูกไหมครับ เนาะซึ่ง วันพฤหัสที่ผ่านมานี่ผมกลัวมากเลยนะ ช่วงจังหวะนี้ผมมาติด sideway วันศุกร์นะผมติด sideway อยู่แถวๆเนี่ยซึ่งผมในใจคิดลึกๆแล้วนะว่ามันต้องทำลักษณะของ new low ลงมาเนาะแต่แบบ สถานการณ์ตอนนี้มีใครกล้า hold position ไว้บ้างอะผมคนนึงแล้วไม่กล้าโฮนะครับก็ short ลงมาวิ่งอยู่ในกรอบประมาณเนี้ยที่ผมได้นะ ครับก็จะวิ่ง ลักษณะเหมือนแฟลตเนาะถ้าเกิดเราดูลักษณะของการเคลื่อนที่ของราคาใน wave นี้ละ ซึ่งโอเคมาวิ่งขึ้นมาละเราต้องหาจังหวะในการ short long นะครับ TP แรกอาจจะเป็นที่บริเวณของ gap เดิมบริเวณนี้ก็ได้ เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่คำสั่ง แต่ต้องดูจังหวะก่อนนะไม่ใช่ว่า จะ buy เลยนะครับไม่ใช่ว่าจะ long เลยนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ลองพิจารณา5นาทีก่อน5นาที5นาทีราคา ขึ้นมาละ ปิดเหนือ EMA เส้นสีแดงละผมดู1นาทีกัน เพราะ1นาทีลงมาพักอ่ะ อย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยอย่าเพิ่งเข้านะเพราะ1นาทีมันต้องลงมาพักแน่นอนนะครับ ดูจากทรงละ งั้นตีฟิโบรอก่อน ลองวัดเป้าหมายขาขึ้นเนาะ เหมือนกันแหละที่ผมเห็นเว็บนะครับผมพูดเร็วไปนิดนึงนะครับ ยังไงถามหลังไมค์ได้เนาะ ปึ๊บ เห็นไหมถึง 161.8 แล้ว ผมว่าน่าจะลงมาพักนะน่าจะนะเพราะว่ามันเกิดภาวะเคลียร์บนเพื่อลงมาพักข้างล่างแล้ว กลางนี่เลย ปึ๊บของ1นาทีนะ ผมหาโซน retest อะราคามาพักของราคานะครับประมาณเส้น EMA อะครับ 61.8 หรือ 50 ก็ได้บริเวณนี้ผมจะเปิด long ขึ้นไปนะครับ เนาะประมาณนี้นะราคาประมาณ แถวเนี้ยประมาณ942นะครับ กับ9ประมาณ942เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด ออเดอร์ long ขึ้นไปนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมได้จังหวะในการเข้าทำกำไรเดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งนะครับ เอานะครับราคาลงมาพักที่ EMA ถึงละน่าถึงประมาณ 78.6% นะครับมันควรจะมาพัก ในโซน retest นี้แล้วก็เกิดภาวะเคลียร์ล่างนะครับ ผมว่าน่าจะซื้อขึ้นไปน่าจะแบบ โอเคแล้ว เนาะ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะครับ ผมขอกางไอ้นี่ดีๆหน่อยได้ไหม มันจะได้ ตะกี้ราคาแหลมขึ้นไปนิดนึงเนาะ คือถึงเป้าหมายโซน retest แล้วแหละแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมา test level ไหนก็เกิดรอเกิดภาวะเคลียร์ล่างนะครับ เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวขึ้นบนอย่างเงี้ย เนาะถึงจังหวะนี้ก็คืออาจจะซื้อได้นะครับแต่ เราอยากได้ต้นทุนที่ต่ำกว่านี้ นี่ก็คอยดูนะ ว่าเดี๋ยวมันจะมาพักประมาณเนี้ย7เท่าไหร่นะ942ใช่ไหมประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาพักอีกนิดนึงนะผมซื้อแล้วนะ โอเคนะครับ อ้าวราคาไม่ได้ ลงมาพักอย่างที่คิดนะครับ ดีดขึ้นไปเลยเนาะ ผมก็เลยมาซื้อบริเวณไฮเนี่ยครับตอนที่มันเบรกขึ้นไป อาจจะโดนมาหลอกก็ได้นะครับอาจจะลงมาย่อเนาะแต่ผมซื้อไว้ละ ที่ราคา แบบนึงนะครับ ราคาไหนเนี่ย ปึ๊บ944เนาะ944บริเวณนี้944 บริเวณนี้เลยบริเวณนี้ที่ผมซื้อนะครับผมให้ผลเพราะว่า 1 ผมกะให้ราคาลงมาพักในโซน retest เนาะ แล้วเกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวขึ้นบนอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันมาพักแต่มันไม่เคลียร์ล่างนะครับดีดขึ้นเลยเนาะ แต่ผมว่าน่าจะลงมาพักแล้วเพื่อเกิดภาวะเคลียร์ล่างนะถึงจะขึ้นไปดีดนะครับเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของผมคือขึ้นไปปิด gap นี้ก่อน gap ที่1บริเวณนี้ พวกผมมองเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ gap คลื่นที่5ครับซึ่งคลื่นที่5เนี่ย มันอย่างน้อยนะ ตามทฤษฎีนะมันต้องขึ้นมาปิด gap ไงครับ เนาะถ้าเกิดผมเห็นบริเวณนี้ขึ้นมา test ละนะครับราคาสามารถทะลุผ่าน gap บริเวณนี้ได้แสดงว่าเราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าราคาจะต้องมาปิด gap ใช้ปากกาหน่อย จะต้องขึ้นมาปิด gap นะครับเป้าหมายของผมคือ TP บริเวณนี้ก่อน นะครับ บริเวณนี้นะ TP นะ take profit นะครับเพราะว่าให้เหตุผลเพราะว่ามันเกิดภาวะ bullish divergence จาก time frame ที่ใหญ่นะครับ แล้วเรานับคลื่นแล้วมันก็ครบแล้วเนาะพอเห็นลักษณะเนี่ยมันเป็น wave ที่5นะครับแล้วก็ราคาได้ rebound ขึ้นไป นะครับลงมาพักแล้วก็น่าจะ rebound ขึ้นเพื่อไป test บริเวณนี้นะฮะ ซึ่งถ้า test บริเวณนี้แล้วราคาสามารถ เบรกขึ้นไปได้ต่อเนี่ยอย่างเงี้ยสร้างฐานขึ้นไปได้ต่อผมก็จะเปิด long นะครับแล้วก็มา TP บริเวณ เป็น gap นี้ก็ได้ ตรง low เดิมของนี้หรือบริเวณ high นี้ก็ได้นะครับ2 step นะ2 step step แรกคือมองเห็นว่าราคาต้องขึ้นไปทดสอบบริเวณ ฐานของ gap เดิมนะครับ step ที่2ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ก็สามารถขึ้นไปปิด gap นี่ประมาณนี้นะนี่แผนของเรานะซึ่งตอนนี้ผมเปิดแล้วหนึ่งไม้บริเวณนี้ บริเวณนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวคอยดูราคานะครับว่าพฤติกรรมราคาจะเป็นยังไงต่อ เอาละครับตอนนี้ราคาก็ ยังไงฮะ มันก็หลอกผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพี่ๆลองกลับไปดูวิดีโอ ก่อนๆเนาะ เนี่ยผมจะมาติดอย่างเงี้ยติดจังหวะที่มันควรจะเบรกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะหลอก นะครับซึ่งตอนแรกเราวางแผนว่ามันควรจะลงมา test บริเวณเส้นแนวรับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดเรากลัวมันเบรกกลัวตกรถแต่ไม่เป็นไรใช้วิธีการซื้อแบบถัวเฉลี่ยไปนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการตกรถ ไปเนาะ ตอนนี้ถ้าที่ดูก็คือราคาต้องลงมาพักบริเวณ พักฐานนะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะมา 942 เนาะแล้วก็ต้องเกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวขึ้นบนนะครับเดี๋ยวผมจะช้อนซื้ออีกไม้หนึ่งเนาะไม้ที่1ผมลองนะผมลองก็คือ ส่งคำสั่งว่าเดี๋ยวกราฟขึ้นนะเราเข้าใจว่ากราฟขึ้น ที่ราคา 944 นะครับ ปึ๊บ ไม่รู้ว่าวันนี้ข่าวจะออกมาเป็นยังไงเนาะมี2ประเด็นเนาะข่าวที่เราต้องรอฟังกันนะ แต่ผมดูจากสัญญาณเทคนิคเนาะ ผมเชื่อเทคนิคนะ เพราะผมชอบอะนะครับลองที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันมา test ประมาณ942อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเปิดออเดอร์ long อีกไม้หนึ่งเนาะเพื่อจะมา TP ด้านบนนี้เนาะที่อธิบายไปแล้ว บริเวณฐานของ gap บริเวณเนี้ยครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวมาถึงราคาบริเวณนี้เดี๋ยวผมเปิดอัดวิดีโออีกครั้งนะครับ ราคาวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับ มันไม่ลงมาพักดีๆนะครับที่942เนาะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลย ลองดูนะครับว่ามันจะไปจริงหรือมันจะไปหลอกมาประเด็น เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวคอยดูนะครับเรายังมอง TP เนาะ Take Profit ของเราบริเวณ ฐานของแกปเดิมนะครับนี่นะ ที่949นะ โอเคนะถ้าเกิดบริเวณนี้เบรกขึ้นไปได้ก็จะไป TP บริเวณปิดแกปเลยนะ ที่ประมาณ957ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคอยดูนะครับคอยดูราคานะ ละครับตอนนี้ราคาก็ เบรกหลอกเนาะ2รอบเนาะ มาละตอนนี้ก็มาถึง บริเวณนี้แล้วผมว่าน่าจะเกิดภาวะ เคลียร์ล่างแล้วนะครับผมขอใส่ Sto นิดนึงนะครับ Sto ยังไม่เคลียร์เนาะ แต่เหมือน CCI จะเคลียร์แล้วนะครับ ผมขอเอานี้ไปวัดก่อน ผมสอน ผมจะ เอาเนี่ยแหละ942นี่แหละอีกไม้หนึ่งนะครับ ถึงว่าทำไมใส่คำสั่งไม่ได้ตลาดปิดแล้ว <laughs> พยายามใส่ตั้งนานเลยนะทำไมไม่ได้เอาตลาดมันปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องรอช่วงเนี้ยนะครับช่วงบ่ายเนาะ ตลาดเปิดผมมองว่าราคาน่าจะ rebound นะครับบริเวณนี้เหมือน เขาน่าจะทำราคาไว้แล้วอ่ะ นี่ <laughs> อันนี้จากวิเคราะห์จาก sense เลยนะ <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลเลยนะครับก็เห็นราคามา test บริเวณแนวรับ ที่ผมมองเห็นว่าราคาน่าจะเกิดการ rebound ขึ้นไปนะครับพร้อมกับตัว Indy CCI เกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อรอดิดตัวขึ้นบน นะครับถ้าเกิดเราวัดเป้าหมายขาลงอ่ะวัดเป้าหมายขาลงหน่อยวัดยากหน่อยเนาะ time frame 1 นาทีเนี่ย วัดบริเวณนี้ก็ได้ ดูไม่ค่อยออกนะครับแต่ผมวัดเล่นๆนะ ประมาณนี้แหละ942ประมาณเนี้ยผมว่าราคาประมาณนี้น่าจะโอเคละ เดี๋ยวถ้าเกิดตลาดเปิดนะครับผมอาจจะใส่ คำสั่ง ส่งคำสั่งก่อนนะครับ ก็ตลาดเปิดเนาะ ที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูเนาะ นะครับเดี๋ยวตลาดเปิดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าวันนี้ผมสามารถทำกำไร ที่บริเวณนี้ได้ไหมปิด gap บริเวณนี้949บริเวณนี้นะครับหลุดบริเวณนี้ไปก็บริเวณนี้ ประมาณ957เนาะพร้อมกับวันนี้มีข่าวนะครับข่าวระทึกมากมายเลยเนาะ คอยดูนะครับ นะครับตลาดเปิดภาคบ่ายเนาะ ราคาได้ เบรกขึ้นไปนะครับ กำไรแล้วนะกำไรแล้วนะ เห็นไหม บริเวณนี้แล้วนะครับ1 นาทีเกิดสัญญาณเคลียร์แล้วนะผมปิดออเดอร์แล้วก็ได้นะครับหรือว่ารอ take profit ที่บริเวณแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับ แนวต้านบริเวณนี้ ผมดูพฤติกรรมราคาก่อนเนาะ เห็นไหมผมเปิดออเดอร์บริเวณนี้นะ ลองนะครับ944เนาะตอนนี้ราคามา951แล้วผมขออนุญาตปิดทำกำไรนะครับตรงนี้ นะครับสรุปผมก็ปิดทำกำไรไปแล้วเนาะ ประมาณ5511นะครับที่ผมใส่ ใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ คืออย่างที่บอกเนาะดูทรงแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะ ของ Elliott Wave คลื่นที่5นะครับแล้วก็มีการเปิด gap ซึ่งเป็นรูปแบบของ gap ที่ภาษาเทคนิคเนาะเขาเรียกว่า exhaustion gap นะครับ ผมเปิดบริเวณ long เนาะที่ราคา 944 บริเวณนี้เนาะที่ตอนเช้าผมเปิด ตลาดขึ้นมาแล้วก็ เห็นสัญญาณเทคนิคที่น่าจะเปิด long ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตลาดปิดช่วงบ่ายก็ลงมาเกิดภาวะเคลียร์ล่างบริเวณนี้ตลาดเปิดบ่ายปุ๊บก็เลยพุ่งเป็นแบบ strong move แรงแรงมากเลยนะครับซึ่งตอนแรกจะตั้ง TP บริเวณนี้นะครับฐานของ gap เดิม นะครับถ้าเกิดเบรกฐาน gap เดิมไปได้ก็จะ TP บริเวณนี้ นะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นสัญญาณของ time frame 1 นาทีเกิดการย่อพักตัวเนาะผมก็เลยออกจากออเดอร์ไปก่อนนะครับลองดู time frame ใหญ่เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะครับ time frame ใหญ่ผมเอาที่5 นาทีก็ได้นะครับ5 นาทีที่ผมเห็นลักษณะของตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็คือถ้าเราอ่านขึ้น Elliott Wave เนาะเป็นขาลงนะครับ Impulse Wave แบบขาลงก็จะเป็นลักษณะ เหมือนคลื่น wave ที่1นะครับขึ้นพักตัว wave ที่2ลงมา3นะแล้วลักษณะ sideway แบบนี้ครับ เป็นคลื่นที่4เนาะ ซึ่งเป็น sideway ที่ยังไม่ได้หลุดเทรนลับนะครับ บริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้นะครับ เหมือนเป็น ลักษณะของสามเหลี่ยมบีบอัดเนาะถ้าเกิดเราดู ในลักษณะของ time frame นี้ประมาณนี้ เห็นไหมเป็น symmetrical triangle นะครับ ลักษณะที่ผมเห็น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ wave ที่ 1 ขึ้นไปพักเป็น wave ที่2นะครับแล้วก็เปิด gap ลงมาตรงนี้ gap ที่ว่างๆนี้ก็เรียกว่า runaway gap นะครับ wave ที่ 3 ขึ้นไปพักเป็น wave ที่ 4 แล้วก็ลงมา 5 นะครับหาเป้าหมาย wave 3 กับ wave 1นะครับ ฐาน wave 1กับจุดสิ้นสุดของ wave 3จริงๆยังไม่ถึงนะเนี่ยตอนเช้าจะวัดถึงนะเถิดเรา wave นี้ได้ไหมจุดเริ่มต้นของ wave ที่1ตอนนี้ก็ถึงนะครับเถิดเอา wave ที่ 1 1 1 2 3 4 เอ้ย3ขึ้นมาพัก4ลงมา5เนาะซึ่ง ประเด็น key เลยคือวันพฤหัส วันศุกร์ที่ผ่านมาบริเวณนี้เป็น sideway ของ wave ที่4เนาะซึ่งเราคาดว่าการว่าจะมี new low ลงมาซึ่งเป็นลักษณะของ wave ที่5แล้วก็จะมี gap เนี่ยครับ gap บริเวณนี้เขาเรียกว่า exhaustion gap เป็นคุณสมบัติของ gap wave ที่5นะครับ gap wave ที่5ซึ่งคุณสมบัติตัวเนี้ยราคาจะต้องขึ้นมาปิด gap ทุกครั้งนะครับถ้าเป็นลักษณะของ gap wave ที่5เนาะ ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวราคาควรจะขึ้นมาปิด นะครับบริเวณเทนต้านตรงเนี้ย บริเวณตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าจะปิดนะครับแต่เพลินตะกี้ ใน time frame 1นาทีผมเห็นการเกิดสัญญาณภาวะเคลียร์บนเพื่อเดียดตัวลงล่างนะครับในขณะในการเปิด time frame 5 ทีก็ ราคามาติดเส้น EMA 200 วัน เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดผมดู15 นาที 15 นาทีดูก่อนว่าราคามันไปติดตรงไหน ก็เอาชนะ ราคาเส้น EMA สีแดงได้นะครับถ้าเกิดเราวัด เวนี้เพื่อหา แนวต้านของราคา ผมวัดจากเว็บที่1เนาะ วัดจากเว็บที่1ผมจะเอาไฮเนี่ย ใช้ยากนะ ปึ๊บ ราคาสามารถขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้ได้นะครับ แต่ผมออกไปแล้วเนาะ make sure เพราะว่าผมไม่อยาก เจอจังหวะที่ราคามันย่ออ่ะ ดู5นาทีนิดนึงครับ ดู5นาที5นาทีก็เกิดภาวะเคลียร์บนนะครับเพื่อย่อลงก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับไปติดเส้น EMA 200เนาะ100นะครับเส้นสีฟ้า โอเคเนาะเดี๋ยวผมมีวิดีโอเดี๋ยวผมอัด เป็นตัวอย่างสำหรับการเข้าทำกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ